เฮ้ย อะไรอะ มีคนเข็น รถม้าอยู่ เฮ้ย มีพวกลัทธิเดินเข้าไป แล้วอะไรต่อ เอ้ย จะสู้เหรอหรือยังไง เหมือนจะหนีขึ้นรถ เอาของอะไรออกมา พวกลัทธิพยายามหลบ อ่ะ โดนหน้ากาก อ่า เหมือนเจออะไรบางอย่างนะครับทุกคน ฮะ มันเป็นลูก โอ้โห นั่งปิ้งมันเป็นโลแล้วก็แบบโอ้ เอาจริง ไอ้ลุงคนนี้เป็นพวกกับลัทธิเหรอ พวกเดียวกันเหรอ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆว่ะ อ่ะ โอเค ทุกคน สำหรับอัปเดตนี้นะครับ ที่เข้ามาในเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า วันนะ มาดูกันที่คลาสก่อนเลย อัปเดตคลาสอะไรมาหรือเปล่าทุกคน อัปเดตนะ อัปเดต อัปเดตคลาสนี้นะทุกคน เฟอร์นิเจอร์ อันนี้ยังไม่แน่ใจความสามารถทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆไปแพะไปแปลอีกทีนะ อ่า ตอนนี้คือดูก่อนว่ามีคลาสอะไรใหม่เข้ามา มีคลาสเดียวนะทุกคน คลาสนี้นะครับ คลาสเดียวเลย เหมือนจะเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายนะทุกคน โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน map กันเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไป ไปดูกันเลย มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า มันต้องมีอยู่แล้วแหละ อัปเดตมาทั้งที ชื่ออัปเดตที่อัปเดตมานะครับ จะเป็นอัปเดตเฟอร์นิเจอร์นะ ไม่แน่ใจว่าอัปเดตเฟอร์นิเจอร์แบบไหนมานะ ในโต๊ะ craft มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า โต๊ะ craft ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่า หรือไม่มีจริงๆอ่ะ มันมีหรือไม่มีกันแน่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง เล่นไปสักพักหนึ่งก่อน ไปไป โอเค แมปขยายแล้ว เดี๋ยวเราข้ามแผนที่มาก็น่าจะรู้นะ เพราะว่าอัปเดตที่แล้วมันมี stronghold ขึ้นมานะ แล้วมันก็อยู่ขึ้นปรากฏในแผนที่นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ถ้าเราข้ามแผนที่มาเราอาจจะรู้อะไรเพิ่มก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบค้าแผนที่ก่อน นะ วันแรกเดี๋ยวเราค้าแผนที่ก่อนเลย เพราะเราอาจจะรู้อะไรเพิ่มจากแผนที่ไง อ่ะในที่สุดในต้นกล้าสักที โอเค โอ้โหอีกนิดนึง เดี๋ยว เราตัดไม้ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะคุณ อ่ะ โอเคได้ต้นกล้าแล้วเอาไปปลูกที่เดิม ปลูกไป ปึ๊บปึ๊บโอเค วางไว้ก่อน เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ไปเรื่อยก่อนทุกคนเพราะว่าเกมมันจะอัปเดตมาไง เกมมันเพิ่งอัปเดตมาทุกคนผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้างนะ เพราะมัน ผมเพิ่งมาเห็นอัปเดตนะตื่นเช้ามาก็เออเกมอัปเดตแล้วว่ะแต่เพิ่งก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนั่นแหละ คือผมเพิ่งเข้ามาดูอัปเดตนะ ที่จริงมันอัปเดตสี่ทุ่มเมื่อวานนะ เอ้ยเมื่อคืน แต่นี่ผมเพิ่งเข้ามาตรวจเฉยๆ นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อัปเดตอะไรมา แล้วก็อัดคลิปเลยว่ามันอัปเดตอะไรหรือเปล่า ก็เลยต้องมาพิสูจน์เองนะ เพราะยังไงมันก็ยังไม่มีใครมาพิสูจน์ให้หรอกตอนเนี้ยเพราะว่าต่างคนต่างก็ยังไม่รู้ว่ามันอัปเดตอะไรมากันแน่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Class Camper นะครับที่เวลสองของผมมันจะทำให้ กลางคืนสว่างขึ้นขนาดไหนนะ เพราะว่าความสามารถเวลสองมันก็คือมองกลางคืนง่ายขึ้น ปลูกไป เฮ้ยสว่างขึ้นเยอะ สว่างขึ้นเยอะอยู่ อ่ะ โอเคครับแผนที่ อ่านี่ไงเห็นไหมมีจริงๆเอาแล้ว Stronghold หายไปไหนอะ ฮะ Stronghold หายไปไหน เฮ้ย อย่าบอกนะว่า Stronghold มันมาเป็นแค่อีเวนต์อะ เฮ้ยไม่เอานะอย่างนั้นไม่เอานะ Stronghold หายไปไหน อย่าบอกนะ Stronghold มาเป็นแค่อีเวนต์เฉยๆอะ อย่างนั้นไม่เอานะจุดฟาร์มเพชรอะ เฮ้ย Stronghold มันไม่แจ้งเตือนจริงๆนะเนี่ย มันเหมือนไม่มีอยู่เลยอะ อ่า ได้ข้อสงสัยใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่แล้วก็สงสัย เอ๊ะ อะไรเพชรๆวะ พอลองไปตรวจดู ไปเล่นตรวจดู โห กระต่ายเดินไปมั่วมาก เอ้า stronghold นี่หว่า ใช่ไหม แล้วตอนนั้นอะ ว่าผมรู้ว่าเป็น stronghold ก็ อ๋ออ๋อ stronghold dungeon แต่ตอนเนี้ย เอ้า dungeon หายไปไหน โอเค ได้กระเป๋าดี dungeon หาย อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ฮะ เงินตรา อันนี้เงินตราเอาไปซื้อแน่เลย ใช่ใช่ใช่ อันนี้เงินตรา เอาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์แน่นอนครับ ผมเดานะ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์อะ เอาไปซื้อแน่เลย แสดงว่าเงินตราจะ drop ตาม map นะทุกคน เออ ออกเดินทาง หาตีนกระต่าย ทำไมอยู่ๆมันกระตุกขึ้นวะ ขอขวานดีได้ไหม น้ำมัน มีประโยชน์ อ่ะ อ่ะกระสุนปืน โอเค เดินเข้าไปในห้องน้ำ อ่า เอาถุงดีอีกแล้ว ขวานดีไม่เอาถุง นี่ไงเงินตรา จริงๆด้วย เจอกองหนึ่งคือห้าเลย ไม่ได้เจอยากด้วยครับ เงินตรานี้นะ ฟับ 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 อ้าว ไม่มี ตรงนั้นเหมือนมี เอ่อ แคมป์ของโจร ยังไม่ไปยุ่งดีกว่า เหมือนว่าเราต้องแคมป์ไฟเลเวลสี่มั้ง ถึงจะไปหาเฟอร์นิเจอร์ได้ทุกคน โอเค อ่าเจอเหล็กเพิ่ม เจอเหล็กเพิ่มก็โอเค กลับบ้านก่อน มันท้องฟ้ามันดูเหมือนจะมืดแล้ว กลับไปตีกระต่าย ยังไม่ได้เท้ากระต่ายเลย ขอเหอะ drop เลย เท้ากระต่าย drop เถอะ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  เท้ากระต่าย drop เถอะ drop เถอะ เออ drop แล้ว drop แล้ว drop แล้ว เอาไปแลก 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 โอเค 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 เอาไปครับ เอาขวานดีมา ขวานดี โอเค เดี๋ยวเรามาดูของที่เราได้มาทั้งหมดกัน ใส่เข้าไปหมด ได้มา ได้เหล็กมาหมดเลยเหรอเนี่ย อู้ ได้มาเยอะพอสมควร อ่าฮะ เก็บไป เก็บไป ส่วนอันนี้ก็ไปปลูก ปรับ เดี๋ยวเราขยายแผนที่แล้วไปดูกันดีกว่า ว่า ตรงนั้นมันคืออะไรกันแน่ อ่าฮะ โอเค กวางมันไม่มาหรอก เพราะเรายังอยู่ใกล้แคมป์ไฟอยู่ โอเค ฟึบปลูกต้นไม้เพิ่ม อ่า เดี๋ยวเรามาใส่ฟืนกันนะ ยังไม่เต็มอีกเหรอ ตัดอีกต้นหนึ่ง เต็มพอดี แต่ตรงนี้มันมีต้นต้นหนึ่งอยู่ที่โตแล้ว ตัดไป โอเค อยู่ใกล้ๆครับ ไม่ต้องออกไปไกลนะ อ่า โอเค ฟืบ อู้ยังเหลือให้ตัดอีก ยังต้องตัดเพิ่มอีกเหรอ เหนื่อยนะ ไป หวังว่าจะ พอนะ โอเค พอ ไม่พอ อัพตัวขาไม่พอ ต้องตัดเพิ่มอีกหนึ่งต้นเหรอ แล้วเช้ายังล่ะ โอเค เช้าแล้ว เช้าแล้ว ตัดเพิ่มอีกหนึ่งต้นก็ไม่มีอะไรเสียหาย อืม เอามาใส่ไว้ในเครื่อง แล้วก็ทำการพึบออกมา แล้วก็ทำ ซันไดอลนะ ทำ ซันไดอล ข้างหลังโต๊ะครับ แล้วก็ อ่า น่าจะได้แล้ว ตรงไปฝั่งนู้นใช่ไหม โอเค ไปกันเลย เตรียมขวาน หิวหิวหิว กลับไปกินข้าวก่อน อ่าฮะ อาหารหมดเลยเหรอ กินแครอทตามทางก็ได้ ไม่เป็นไร ยังไงแครอทก็เยอะ ตรงเนี้ย แครอทเยอะแยะมาก โอเค เก็บเหล็กเก็บอะไรที่เราเจอตามทางไปด้วยทุกคน ส่วนแฟรี่นี่ก็ไม่ต้องมาสนใจอะไรมันนะ โอเค อยู่ฝั่งนู้น อันนี้เราคือจะตรงไปก่อนเลยนะ เราอยากรู้เฉยๆอันนี้ อันที่มานี่คือตรงไปดูอัปเดตนะเนี่ย มีอะไรไหมครับ ฮะ ฝั่งนู้นเหรอครับ นี่ไง เข้าได้ไหมครับ เหมือนเข้าไม่ได้นะครับ มันเข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ อะไรอ่ะ แย่จัง อุตส่าห์อัปเดตใหม่มาตั้งทีเข้าไม่ได้อะ อีกสี่สิบวิ โอ้ มีเหล็กอยู่ตรงนี้หนึ่งอัน หรือว่าทางเข้ามันอยู่อีกทางหนึ่ง น่าจะใช่ ต้องอัพให้มันเวลห้าเหรอแคมป์ไฟอ่ะ คงงั้นมั้ง แต่ตอนนี้เราออกห่างจากจุดตรงนู้นมาเยอะมากเลยนะ จุดแคมป์ไฟเราอะ แล้วมันมืด แล้วมันมืด สวยแล้ว มันมืด มันมืดแล้ว ตอนมืดแฟรี่จะวิ่งเข้าบ้านใช่ไหม ไหนดูสิ นั่นไง มันไม่ใช่วิ่ง มันหายตัวเข้าไปเลย โอ้ย ไม่มีตัวอะไรตาม โอเค โอเค เดี๋ยวของที่เราได้มาทั้งหมดเราใส่เข้าไปในเครื่องนี้กัน อ่ะ ก็อัปเดตนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน ก็มันมีสถานที่ใหม่นะครับ แล้ว Stronghold ก็เหมือนจะหายไปแล้ว ใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Stronghold หายไปจริงหรือเปล่า เพราะว่า Stronghold จะอยู่ แคมป์ไฟสี่ก็เจอแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เดินวนรอบ map เลยนะมาดู ถ้าเราไม่เจอแสดงแสดงว่า stronghold มันได้หายไปแล้วนะ ก็ถ้ามันหายไปจริงๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆเลยนะทุกคน เพราะ stronghold มันเป็นที่เล่นที่บู หลายๆอย่างนะครับ ของแต่ละคนนะ ถ้ามันหายไปจริงๆก็รู้สึกแย่พอสมควรนั่นแหละนะทุกคน แต่ว่าถ้ามันไม่หาย ก็ดี แต่ถ้ามันไม่หายแสดงว่ามันทำให้หายากขึ้นเฉยๆ แบบทำให้หายากขึ้นเยอะเลยอะเพราะว่า มันไม่โชว์เป็นในแผนที่ ปกติ stronghold มันจะอยู่แถวๆนั้น ปกติ stronghold ก็อยู่ตรงนั้นแหละ ตรงที่ไอ้เฟอร์นิเจอร์อยู่นะทุกคน แต่มันไม่อยู่รอบเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเลย เดินหา stronghold ครับ งานนี้ งานของเรา เอาหิว กินเบอร์รี่ก่อน อืม กินเบอร์รี่ก่อน เบอร์รี่ให้น้อยเท่าแครอทเลย อืม มีไหม เค้กโอเคดีนะที่มีเค้กเนี่ย เหมือนงานนี้มันจะหายไปจริงๆนะ แคมป์ไฟเวลสี่ปกติมันต้องเจอแล้วนะ อันนี้ยังไม่เจอ เจอสนามบาสแทน เป็นไปได้ยังไงเนี่ย stronghold หายไปแบบ หายไปแบบไรวี่วอเอ้ย วี่แวว นี่เจอเด็กคนที่สองแล้วนะ มันปกติมันไม่ได้อยู่ไกลขนาดนี้ โรงพยาบาลไม่ใช่ stronghold เราหา stronghold อยู่ เด็กคนที่หนึ่ง นั่นอะไรอะ สนามเด็กเล่น ก็ยังไม่ใช่ stronghold อยู่ดี ถ้าเป็น stronghold คือจะเห็นชัดเลยว่า stronghold นะ ไม่ใช่ stronghold ครับ ยังไม่ใช่นะ โอ้โห อันนี้คือ stronghold หายร้อยเปอร์ร้อยเปอร์นะ อันนี้หายร้อยเปอร์นะ ร้อยเปอร์จริงอะไรสรุป stronghold หายไปแล้วครับ หรือข้างหน้านะวะ นี่เหรอ stronghold อ่า stronghold อยู่นี่ โอเค อ๋อ คือเราต้องมาเจอเองแล้ว stronghold อ่า ยังอยู่ stronghold ที่เกือบหายไป แชะเลย โอเค งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ก็ นั่นแหละ